สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคยครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางผมได้มีโอกาสไปงาน World Ducati Week 2022 ที่สนาม Misano World Circuit และกิจกรรมในครั้งนี้ก็ต้องถือว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจหลายอย่างที่อยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันมากเลยครับ โดยชิ้นแรกเนี่ยผมได้พา preview พาชมคันจริงตัว Ducati V21L รถแข่ง Moto E 2023 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้รับชมครับ สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนก่อนได้ ในวันนี้ผมจะขอมาพูดถึงโมเดล Ducati ปี 2023 อีกรุ่นหนึ่งครับ ที่ได้มีการเรียกว่าเผยโฉมเป็นครั้งแรกในโลกต่อสาธารณชน เพราะถือว่าให้กับทางผู้ที่มาร่วมงานนี้ครับ เป็น Sneak Preview แต่ผมต้องย้ำก่อนนะว่าเขามีการริบโทรศัพท์มือถือแล้วก็กล้องทุกอย่างรวมไปถึงตัวแว่นกันแดดครับ ไม่มีการให้บันทึกภาพใดๆทั้งสิ้นออกมา ดังนั้นครับในคลิปนี้ผมจะขอมาพูดถึงรายละเอียด 2023 ตัว Scrambler ใหม่ ที่เขาใช้ชื่อคอนเซปต์ว่า Next Gen หรือ Generation ที่ 2 โดยตัวรายละเอียดนี้ผมจะขอพูดถึงในส่วนที่ผมได้เห็นกันก่อนเลย จุดแรกก็คือขุมพลังเครื่องยนต์ครับ ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมก็คือเป็น L-Twin ความจุ 803 cc ระบายความร้อนด้วยอากาศบล็อกเดิม แต่ว่ามีการปรับจูนในส่วนของมาตรฐานไอเสียให้มันผ่านที่ระดับ Euro 5 รูปลักษณ์หน้าตาครับ ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย อาทิชุดไฟหน้าก็ยังเป็นทรงกลมแบบ LED แล้วก็ยังมีรูปทรงลักษณะที่เป็นตัว X อยู่ ตัวถังน้ำมันครับก็มีการปรับใหม่เล็กน้อย และคันที่นำมาโชว์ในงานนี้มันจะเป็นสีเหลือง ซึ่งจากที่ผมได้ถามไปว่าตัวนี้เป็นไอคอนหรือเปล่า ทางผู้ present ก็บอกว่าใช่ครับ มันคือไอคอน ดังนั้นตัวนี้น่าจะเป็น Icon Yellow รุ่นเริ่มต้นของ Scrambler นอกจากนี้เลยฮะ ทางผู้ present ก็ได้บอกเราอีกว่า เขาจะมีทำ accessory เสริมเพิ่มเติมให้ลูกค้าสามารถซื้อไปเปลี่ยนสีตัวรถ พวกรายละเอียดที่เป็นชุดพลาสติกเองได้ ซึ่งมันก็จะมีสีให้เลือกเพิ่มอีกก็คือสีฟ้าแล้วก็สีดำนะครับ จากที่เขา present ออกมา จุดต่อมาครับ รูปทรงเบาะก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยครับ โดยมันจะยังคงดูมีความเรียบ แล้วก็เพิ่มโลโก้ตัว X เข้ามา นอกจากนี้ตัว detail รายละเอียดครับ ตัวเฟรมก็ได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่เล็กน้อย ทาง Ducati ได้ present บอกว่าจะส่งผลให้ Scrambler 2023 นี้มีน้ำหนักที่เบาขึ้นกว่า Generation ก่อนหน้าอยู่ประมาณ 5 กิโลกรัม และจุดต่อมาอีกที่มีการปรับเปลี่ยนและถือเป็นรายละเอียดที่สำคัญเลยครับ ก็คือตัวเรือนไมล์ของเขา จากทรงกลมดิจิตอลครับ ก็ได้ปรับเปลี่ยนใหม่ให้เป็นแบบจอสี TFT ตามยุคตามสมัยแล้ว และการที่มันใช้แบบระบบคันเร่งไฟฟ้าก็แน่นอน จะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติมเข้ามามากมายครับ อย่าง Riding Mode ก็จะสามารถปรับได้แล้วก็พวกระบบช่วยเหลืออย่าง Traction Control ก็มีเพิ่มเข้ามาด้วย ดังนั้นครับชุดหน้าจอเปลี่ยนใหม่เพิ่มเติมระบบอิเล็กทรอนิกส์สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนตามมานั่นก็คือเรื่องของตัวชุดสวิตช์แฮนด์ที่เอาไว้ใช้ในการควบคุม และนอกจากนี้ครับ ทางผู้ present ก็ได้บอกอีกว่าในตัวนี้จะมีการเพิ่มฟังก์ชัน Quick Shifter เข้ามาครับ แต่น่าเสียดายนิดนึง เป็น Accessory ที่จะต้องซื้อเสริมเพิ่มเติมเข้าไป รายละเอียดเบื้องต้นของ 2023 Scrambler Next Gen นี้นะครับ ก็อันนี้ถือเป็นรายละเอียดที่ผมพอจำได้จากคันจริงอยู่นะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่สามารถเก็บภาพ detail ให้เพื่อนๆได้รับชมกันได้ แต่ในปีนี้ฮะก็น่าจะมีการเปิดตัวมันออกมาอย่างเป็นทางการแล้วก็ทำตลาดในปี 2023 ส่วนมันจะเปิดตัวในประเทศไทยปีนี้เลยหรือเปล่าในช่วงปลายปี หรืออาจจะต้องข้ามไปเป็น model year 2023 แบบเต็มตัว ไว้ทางผมครับจะมาสัมภาษณ์ผู้บริหารของทาง Ducati Thailand แล้วเดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกคนได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอฝากคุณผู้ชมทุกคนรอติดตามข่าวสารจากทาง MotoRival เราด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของ YouTube Channel นี้รวมไปถึงตัว facebook.com/motorival ครับ วันนี้ผมพลขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ